สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์ก อาหารบ้านป้าโมนาก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่หมูกรอบนะคะ แล้วก็มีผักกะหล่ำดองนะคะ ผักสีม่วงเนาะ ผักสีม่วงดอง แล้วก็มันฝรั่ง แล้วก็น้ำซอสน้ำตาลราดนะคะ ส่วนมากป้าโมนาก็มีอาหารไม่กี่อย่างนะคะ สำหรับที่กินเนาะ อาหารฝรั่ง อาหารไทยเคยกินไหม ก็อาหารไทยก็กินได้นะคะ แต่ป้าโมนา ค่อนข้างจะเออกินอาหารฝรั่งเยอะ เพราะว่าลุงเขาขยันทำนะคะ เขาชอบทำนะคะ ป้าโมนาก็ชอบกินนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก ก็แค่เอาเก็บภาพเก่ามาลงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ลงคือลบนะคะ แต่เสียดายเนาะ เราอัดทำวิดีโอไว้แล้ว เราก็เลยเอามาลงลงรวมภาพให้ดูนะคะ ว่าอาหารการกินนะคะ เราอยู่กินกันแบบนี้แบบธรรมดาธรรมดา แบบทำกินเองที่บ้านนะคะ ไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูต่อไปวันที่มีแขกมาเยี่ยมบ้านป้าโมนานะคะ อ่า เป็น อ่า อันนี้ป้าโมนาให้ลุงเขา อ่า หั่นหัวหอมนะคะ เนาะ หั่นหัวหอม เพราะว่าเราจะทำน้ำอาจารย์นะคะ ตอนนี้ก็พริกพริกหยวกใหญ่นะคะ เนาะ อันนี้ก็หั่นหัวหอม หั่นพริกหยวกไปเลยนะจ๊ะนะคะ เป็นน้ำอาจารย์นะคะ ทำ อ่า ไก่สเต๊ะนะคะ ไม่ใช่หมูสเต๊ะเนาะ ทำไก่สเต๊ะนะคะ มีแขกมาสองคนนะคะ เราอีกสองนะคะ เป็นสี่คน วันนี้ป้าโมนาทำหมูสเต๊ะ เอ้ย ไก่สเต๊ะ สี่คนนี้ทำกิโลครึ่งนะคะ เรามีแค่เมนูเดียว เรากินแค่เมนูเดียวนะคะ ก็คือไก่สเต๊ะ แล้วก็หุงข้าวนะคะ เนาะ แล้วก็ใส่ใน อ่า จัดในจานนะคะ จัดในจาน แล้วก็ อ่า ราดน้ำ อ่า น้ำซอสของหมูสเต๊ะนะคะ พูดผิดอีกแล้ว ไก่สเต๊ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหั่นแตงกวานะคะ ใส่แตงกวา ใส่ผัก เอ่อ ผักพริกหยวกใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่หัวหอมนะคะ สำหรับบ้านป้าโมนาเนาะ ใส่โดยประมาณก็ประมาณแค่นั้นนะคะ หัวหอมก็ซอยสองหัวนะคะ ผลสุดท้ายน้ำอาจาดหมดนะ อันนี้ก็จะเป็นไก่สเต๊ะที่เราทำอยู่ใน
ไก่สะเต๊กจ้า
ในกระทะเลยนะคะ ทำสองกระทะเลยนะคะ ลุงก็จะเป็นคนยืนทำ ลุงชอบทำนะคะ ลุงน่ะอยากให้อยากทำอาหารไทยนะ
ไก่สะเต๊กจ้า
ลุงพยายามเขาซื้อหนังสือมาเลยนะคะ เนาะ เขาอยากทำอาหารไทยมากๆเลยนะคะ ป้าโมนาก็ปล่อยค่ะ ป้าโมนาจะเป็นคนผสม เป็นคนคลุกเคล้า เนื้อไก่กับผง ผง ผงสเต๊ะนะคะ ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วลุงเขาก็ มาตั้งเตาจัดเตานะคะ เรา เรา เราพลิก เขาเรียกอะไร เราย่างเสร็จเราก็จะอบไว้ในเตานะคะ รักษาอุณหภูมิความร้อน แล้วก็กินมื้อเย็นกับ เพื่อนบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกินมีใช้ตลอดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า